เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอฉันด้วยสิชิกกี้
เอาล่ะ NJ ในวันนี้นะเราจะมาสมัครงานร้านพิซซ่ากัน
ใช่แล้วเพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ใช้เงินเยอะสุดๆเลยอ่ะปีใหม่ต้องซื้อของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้นั่นสินะนั่นสินะ
เออ
ช่วงปีใหม่ฉันก็ไปช้อปปิ้งมาเยอะเลยอะตอนนี้ไม่เหลือเงินเลยอะ
เอ้ยก็เลยต้องมาหางานพิเศษทำอีกแล้วนะส
ใช่แล้วแหิละ NJ เอาแหละตอนนี้เราอยู่ในร้านพิซซ่าร้านหนึ่งนะ
แต่ว่าที่เนี่ยดูวังเวงชะมัดเลยอ่ะ
โอ้นั่นสินะว่าแต่ manager อยู่ไหนน่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าให้พวกเราอ่ะมารอที่นี่แล้วเดี๋ยวเขาจะมา
นั่นสิแต่ว่าไม่เห็นจะมีใครมารอเลยแฮะ
งั้นเราลองไปสำรวจดูหน่อยไหมอ่ะหรือว่าเขาจะอยู่ด้านหลังตรงนั้นกันแน่
อ๋อนั่นสินะเอ้ยสวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยชิกกี้เดี๋ยวก่อน
ฮะทำไมหรอ
ก่อนที่เราจะไปสำรวจอะไรอ่ะฝากน้องๆช่วยกันกดไลค์ด้วยนะกดไลค์เยอะๆเลยนะสำหรับคลิปนี้กดรัวๆเลยแบบกระทืบไลค์ไปเลย
ใช่แล้วเป็นกำลังใจในการทำพิซซ่าให้พวกเราด้วยนะกดไลค์เลยกดไลค์เลย
โอ้
เอาแหละถ้าพร้อมแล้วไปสมัครงานกันดีกว่า
โอเค
สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่า
ฮัลโหล
เอ๊ะ
นี่อะไรอะชิกกี้เฮ้ยเขาบอกว่าให้กลับไปอ่ะ
Turn back now อย่างนั้นเหรอ
โอ้ยงั้นจะอยู่ทำไมอะไปสิชิกกี้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิเอ็นเจ
เฮ้ยทำไมอะ
ก็เรามาสมัครงานน่ะถ้าเรากลับไปตอนนี้เราก็ไม่ได้งานนะสิ
แต่ว่ามันมีเขียนไว้ขนาดเนี้ยถ้าเกิดไปแล้วเราจะไม่เจอเรื่องร้ายๆอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยไม่เจออะไรหรอกเดี๋ยวนะ
โอ้ จะชิกกี้ฉันว่านี่มันไม่น่าจะใช่แบบว่าแป้งทำพิซซ่านะรูปร่างอย่างเงี้ยเหมือนหัวคนยังไงไม่รู้อ่ะ
เออมันอาจจะเป็นแค่แป้งโดที่ทำเป็นรูปหัวกะโหลกก็ได้นะเอ็นเจ
โอ้ ยโอ้ยศิลปะเนอะสุดยอดเลย
ใช่แล้วแหละเป็นแป้งโดแกะสลักนะ
สุดยอดงั้นพวกเราก็กลับเฮ้อฉันว่า
เอ้ยเอ็นเจมานี่แล้วอย่าไปกลัวสิ
เฮ้ย
เดินตามฉันมาแล้วก็แค่ต้องหา manager ให้เจอแล้วก็สมัครงานแค่นั้นเอง
โอ้ตรงนี้มีปุ่มแดงๆด้วยอ่ะ
กดเลยไหม
โอ้ก็น่าจะกดแล้วนะมันดูเชิญชวนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
โอเคงั้นมากดกันเลยชึบเฮ้ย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 ลิฟต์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 มันลงอะ
โอ้ย
ถึงข้างล่างแล้วอ่ะ
โอ้โหทำไมไม่เฮ้ยอะไรนะจะชิกกี้
โอ้เฮ้ย เฮ้ยเอ็นเจเดี๋ยวลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์มันกลับขึ้นไปอ่ะเอ็นเจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิฟต์ฉันมันมีปัญหาหรือยังไงเนี่ย
เฮ้ยชิกกี้ ชิกกี้กลับลงมาก่อนชิกกี้
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะกดเลยไหมโอ้โหโอเคฉันกำลังลงไปรอแป๊บหนึ่งเฮ้ย
โอ้โหคือฉันขอกลับไปได้ไหมเนี่ย
ไม่แปลกใจที่ทำไมถึงบอกว่าหลุมศพอ่ะเอ็นเจดูข้างหน้านั่นสิ
เอ้ยก็เห็นอยู่หรอกว่าที่โยนมาเนี่ยมันมาหัวคนแล้วก็มีกระดูกด้วยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันซากศพคนนี่นะ
เฮ้ยกลับเหรอโอ้กลับไม่ได้แล้วอ่ะชิกกี
โอ้จริงด้วยถึงเราจะอยากกลับตอนนี้เราก็กลับไม่ได้แล้วอ่ะ
้ มีทางเลือกเดียวเหมือนเราจะต้องไปข้างหน้า
แย่แล้วอ่ะโอ้ยไม่น่าลงมาเลย
ทำยังไงดีงั้นนายไปนำไปก่อนเลยได้ไหมอ่ะ
โอเคเรารีบออกจากที่นี่กันดีกว่าเอ็นเจเฮ้ยจึ๊บ
โอเค
เฮ้ยจึ๊บ
อาจุ๊บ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 อาจุ๊บ เฮ้
เฮ้ยบนพื้นเขียนอีกแล้วว่าให้กลับไป
ยบอกให้กลับอ่ะกลับไม่ได้แล้วอ่ะ
นั่นสิถึงจะบอกให้เรากลับตอนนี้เราก็กลับไม่ได้แล้ว
โอ้แล้วนี่คืออะไรอ่ะเขาบอกเขาอยู่ที่นี่อ่ะ
เฮ้ย
คือใครอ่ะใครอยู่ที่ออฟ manager ยังไงเล่า
อ๋อคนรับสมัครงานสินะ manager ผู้จัดการผู้จัดการ
เข้าใจแล้วโธ่เอ้ยโอ้
คุณลุงผู้จัดการอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
เช็คกี้แล้วระวัง
เฮ้ย
ข้างหน้านายนี่มันแบบว่าคุ้นๆนะเหมือนเคยเจอแถวๆบ้านตอนกับดักหนูอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันไม่ใช่กับดักหนูแล้วนี่มันที่กับดักจับหมีอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้ายตกใจหมดเลยโอ้ย
เฮ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
มีคนหลงเข้ามาเหมือนเราด้วยอ่ะจิกกี้
โอ้พวกนี้ก็มาสมัครงานเฮ้ยเขาตายต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
โอ้ ว้า สวยละสิ
เอ้ยเราก็ต้องระวังด้วยนะเอ็นเจ
ทำยังไง เดินยังเอ้ยโอ้
ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป
panic โอ้ยกลัวเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยระวังนะเราจะต้องออกจากที่นี่อย่างปลอดภัยให้ได้เลย
เฮ้ยมองไม่เห็นโอ้ยตาก็ไม่ดีเนาะ
เอ้ยเฮ้ยตรงนี้เขาบอกว่าเขาเห็นเราน่ะ
เฮ้ย I see you
แย่แล้วสิเขาเฝ้ามองเราอยู่อาจจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ในนี้ก็ได้นะ
โอ้แต่ว่าตรงนี้มีพิซซ่า มืดมืดมืดจะมัดใครร้องไห้อย่าเจ๊กี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วเอ็นเจเฮ้ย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 
อย่ามาทางนี้อย่า
เฮ้ย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้นี้เหมือนจะมี
เดินตามพิซซ่าไปแล้วชิกกี้ฉันมั่นใจว่าถ้าเราวิ่งตามพิซซ่าไปเราจะรอด
อย่างนี้นี่เองโอเคเข้าใจแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเอ็นเจ
เฮ้ย พิซซ่าพิซซ่านี่พิซซ่าไม่ใช่ไปทางพิซซ่า
แย่แล้วสิ ฉันเหมือนฉันจะหนีไม่ทันนะเอ็นเจ
ว้าย
โอ้ยรอดโอ้ my god
โอ้ ยว่าแล้วเชียวตามของกินถูกเสมอ
เอ้ยเธอนี่ไหวพริบดีชะมัดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ธรรมดา
ที่รอดมาได้นี่เพราะเธอเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เอาล่ะ อุ้ยนี่มันอะไรเนี่ยของยาพิโอ
ไม่น่าจะใช่ยาพิษแต่เป็นท่อน้ำทิ้งน่ะ
ท่อน้ำทิ้งกระโดดดีๆนะชิกกี้เมื่อกี้เห็นเคสตัวอย่าง
ว้า
เพิ่งบอกว่าให้กระโดดดีๆอ่ะ
โทษทีโทษที
อะไรของนายเดี๋ยวให้ตายเหอะ
จุ๊บโอเคมาเร็วมาเร็วกระโดดดีๆนะเอ็นเจ
เฮ้ยชิบ หุจุ๊บป่าหุจุ๊บป่า
เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ
เป็นไงล่ะไอ้ฉันนะฝึกกระโดดมาแล้วฉันจะไม่พลาดอีกต่อไป
เอ้ยจุ๊บ เจ๋งมากเอ็นเจ เอ้ยเจ๋งเลยฉันคิดว่าถ้าเราตามท่อน้ำทิ้งนี้ไปเรื่อยๆอาจจะออกไปข้างนอกได้ก็ได้นะ
โอ้ตรงนี้มีบันไดด้วยอ่ะ
โอ้ทางปีนขึ้นไปออกไปข้างนอกหรือเปล่า
โอ้ยทางปีนขึ้นไปข้างบนต้องเป็นทางออกแง้มๆเลยอ่ะชิกกี้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ว้าวเคาะหลายกำลัง
ชึบ เดี๋ยวนะ
หวัดดีจ้าแม่ตีมือรอเลยขนาดนี้แล้วเราจะไปยังไง
นั่นสินะโอ้เราดูห้องข้างหน้านั่นสิเอ็นเจตรงนู้นมีคนโดนใยแมงมุมพันแล้วก็ตายอยู่ด้วยแหละ
เอ้ยไปทางไหนก็ตายเหมือนกันเอ้ยนายลองวิ่งผ่านตะลุงนี่ไปก่อนสิเขาจะทำอะไรเปล่าวะ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะไปก่อนนะเฮ้ยเขาไม่น่าจะทำอะไรเรานะ
โอ้อย่างนั้นนี่เขาแค่มองเฉยๆไม่เป็นอะไรเลย
ปลอดภัยเอ็นเจอ่ะ Don't touch the cobweb
อย่าแต่ ต้อง ยายแมงมุมก็แง่แล้วสิเขาจะไปจับเราว่าแต่ว่าทำไงอ่ะ
โอ้ แสดงว่าถ้าโดนใยแมงมุมอาจจะมีตัวอะไรออกมาก็ได้นะ
อย่างเช่นแมงมุมยักษ์คืออย่า
นั่นสินะดูข้างบนสิ
คอยกิน
มีซากศพคนเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้ยจะไปไงอะคานก็ไม่ได้เฮ้ยโอ้ยจะบ้าเฮ้ยจะ
เอ้ย เอ้ยจะบ้า
ว้า
เอ็นเจเธอโอเคหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยเธอโดนไปแล้วสินะ
ใช่
เอาแหละฉันจะรอเธอตรงนี้รีบตามมาเร็ว
มันไม่ใช่แมงมุมธรรมดาชิกกี้เป็นแมงมุมขายพิซซ่าซะด้วยอ่ะ
โอ้ยแมงมุมขายพิซซ่าอีกแล้วเหรอ
เออจะสิ
มาเร็วมาเร็วเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อุ้ยเอายังอ่ะอันนี้ไปได้ยังเนี่ย
อันนี้น่าจะเดินได้ธรรมดานะว้า
โอ้ยใช่ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองไปด้วย
เฮ้ยเหมือนจะปลอดภัยเอ็นเจ
ว้าวที่นี่ที่ไหนกันแล้วเนี่ยทำไมหนทางการสมัครงานของพวกเรามันถึงได้ลำบากขนาดเนี้ย
นั่นสิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันว่าถ้าเหยียบไปทีนึงกับดักทำงานชัวร์
คือเราต้องเหยียบแป้นหรือเราต้องไม่เหยียบแป้นเนี่ย
มันก็ต้องไม่เหยียบแป้นอยู่แล้วนะสิ
โอเคถ้าอย่างนั้นฉันกระโดดข้ามไปแล้วกันนะเฮ้ย
เอออาจจะ
เฮ้ยจุ๊บ
โอ้
ก็ไม่ยากนี่นะเฮ้ยจุ๊บ
อาจจะ อุ้ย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 ไอ้ฮ่าฮ่า
อ๋อ สบายสบาย
โอ้ยคิดจะมาหลอกพวกเราเหรอไว้ไป 10 ปี
โว้เดี๋ยวนะโอ้ข้างล่างนี่ตกลงไปตายแน่นอน
โอ้ยชิกกี้ระวัง โอ้ยโบอะไรข้างล่างอ่ะโอ้ยเสียงเอียดแอดน่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้ยนี่มัน obby ที่ต้องกระโดดแบบยากนี่นะเฮ้ยชุบ
อาจึ๊บว้า
เฮ้ยไอ้เจ๊เกาะไว้กระโดดขึ้นมาแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้ยดีนะกอไว้จันน่ะ
เฮ้ยชุบเหมือนมันจะยากกว่าที่เห็นนะเนี่ยฮึบ
อาจึ๊บ อาจึ๊บอุ้ยมาโอ้ยชิกกี้มือฉันเปียกหมดแล้วอ่ะ
ฮึบ เอ้ยเธ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรผ่านหัวฉันไปเมื่อกี้อ่ะ
ออยากนำไหม เฮ้ยมันเหมือนจะเป็นคนที่ร่วงลงไปนะ
ฉันไม่อยากเป็นคนนั้นเลย
เฮ้ยชึบชึบกระโดดดีๆแล้วกันเฮ้ยชึบ
อาจึ๊บ โอ้ยชิกกี้น่ารอฉันด้วย
ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยโอ้ยชิกกี้ฉันเกรงมากเลยอ่ะเฮ้ยชิกกี้มือฉันเปียกไปหมดแล้ว
เฮ้ยตามมาเร็วตามมาเร็ว
เฮ้ย ฮึบ
ฮึบ
โอ้ยอึดอัดจังเลยอ่ะ
เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบโอเคฉันรอดแล้ว
ฮึบ ทำไม เฮ้ยทำไมมันไกลขนาดนี้
อีกแค่สองขั้นอีกแค่ขั้นเดียว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอเค
หวาดเสียวชะมัดเลยแฮะ
เรียบร้อย
เฮ้ยชึบมาห้องต่อไป
อันนี้ที่ไหนเนี่ยขึ้นไปอ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
เขาบอกให้เราขึ้นไปตรงนั้นนั่นไงทางขึ้นเอาแหละไปกันต่อเฮ้ยชึบ
นายแน่ใจเลย
แน่ใจสิมันก็มีอยู่ทางเดียวนี่นะ
อะจิ๊บ
เหมือนว่าเราจะล่วงลงมาข้างล่างลึกถ้าเราขึ้นไปข้างบนก็อาจจะเป็นทางออกก็ได้นะ
จิ๊บ ก็จริงของนายบันไดนี้ต้องไปสู่ทางออกแง่มๆเลยอ่ะ
ฉันก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกันไปกันเลย ชึบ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 
โอ้ยชิกกี้ตามมาหรือเปล่าเนี่ย
ฉันตามเธออยู่ไม่ต้องห่วง
โอ้ยเอาอีกแล้วอะชิกกี้ที่พื้นอ่ะ
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ใครกันนะ
ต้องเป็นตะลุงคนนั้นแน่เลยอ่ะ
เอ๋ยสรุปนั่นเป็น manager ผู้จัดการหรือว่าเป็นปีศาจกันแน่นะ
ฉันว่าจะต้องเป็นปีศาจพิซซ่าแง่มๆเลยอ่ะ
เอ๋ยนี่มันไม่ใช่ร้านพิซซ่าธรรมดาแล้วอ๋อเดี๋ยวนะ
มีพิซซ่าอยู่ด้วยอ่ะ
งานปาร์ตี้เหรอ
เออเราต้องทำยังไงล่ะทีนี้
Get to the vent
ไปที่ช่องระบายอากาศอย่างนั้นเหรอแล้วช่องระบายอากาศมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ไฟดับลงแล้วเอ็นเจโอ้ยมันมีเจ้าตัวนั้นมาอีกแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราอยู่ไหนอ่ะ
วิ่งหา วิ่งหาวิ่งหารูระบายอากาศเอ็นเจอ๋อฉันเจอแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมืดตึมเลยโอ้ยเดี๋ยวจูก่อน
ไปทางขวาเอ็นเจ
ว้าเฮ้ยโอ้
รูระบายอากาศจะอยู่ทางขวา
โห โอ้ ได้ระบายอากาศ
เอ็นเจ จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ฉันตาย
เอาแหละฟังฉันดีๆนะเอ็นเจรูระบายอากาศอาจจะอยู่ฝั่งขวา
เข้าใจแล้ว
วิ่งชิดขวาไปเลย
แล้วลุงที่อยู่ทางนี้ล่ะ
เจออย่าไปกลัวจะต้องรีบวิ่งไป
ยทางขวาอยู่ทางไหนฉันวิ่งมาทางไหนกันแน่เนี่ยขวาขวาโอเคฉันอยู่ทางขวาลุงก็ตามมาลุงตามมาอุ้ยอ๋อฉันรอดเฮ
โอ้โหแจ๋วเลย
โอ้ยก็ยังจัว
โอเคไปกันต่อไปกันต่อเอาแหละโอ้โหเหมือนตรงนี้จะกระโดดยากอีกแล้วแฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ็นเจมันยากกว่าที่เห็นนะเนี่ยระวังนะ
โอ้ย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 
เฮ้ยชึบ
โอ้ยชึบ
โอ้ย
โอ้ย
ดูตรงกำแพงสิมันบอกว่า
ขาสั่น
เขาบอกว่าเราจะไม่สามารถหนีออกจากที่นี่ได้นะสิ มาเร็วมาเร็ว
เหยียบหัว
เฮ้ยอย่าเหยียบหัวฉันสิเดี๋ยวก็ร่วงลงไปหรอก
หนีไปก่อนดีกว่าฉัน
เฮ้ยชึบปุ๊บปุ๊บ
ชิกกี้นี่มันละละเลเซอร์นี่นะ
เอ้ยถ้าโดนทีละตายแน่นอน
ไม่ยากไปหน่อยเลย
ไม่ยากหรอกนะก็เหมือนการกระโดดธรรมดาแหละ
อย่างนั้นเหรอสำหรับนายมันง่ายแต่สำหรับฉันไม่ค่อยเลย
ชึบชึบ
เฮ้ยมอง
ชึบอ๋อโอเค
โอ้ก็ยังอยู่
เธอกระโดดเก่งขึ้นนะเนี่ยเอ็นเจ
แน่นอนอยู่แล้ว
ไปกันเลยชึบเฮ้ย oh my god อะไรกันล่ะเนี่ยนี่เหมือนห้องแช่แข็งแต่แทนที่จะแช่แข็งคนแช่แข็งกระดูกนี่นะ
โอ้โห
หรือต้องบอกว่าคนทุกคนกลายเป็นกระดูกกันหมดแล้ว
เขาบอกให้เราหาไม้กวาดอย่างนั้นเหรอ
หาไม้กวาดเหรอ
หามาทำไมอ่ะเจอแต่ขวานได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่นะไม่น่าใช่ไม้กวาดแล้วนะอันนี้น่าจะเป็นที่งัดประตูอะคาเบล
อ๋ออย่างนั้นเหรอในภาษาไทยก็บอกว่าไม้กวาดอะสิ
น่าจะแปลผิดน่ะ
แล้วใช้ยังไง
อ๋อน่าจะเอาที่งัดประตูเนี่ยมางัดนะ
โอ้ย มาแล้วชิกกี้มาช่วยกันงัดแล้ว
โอเคเข้าไปซิดูซิมีอะไรอ๋อลิฟต์
ไปเลยชิกกี้ลุย
ยุยชึบ เอาแหละดูเหมือนว่าตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
โอ้สุดยอดไปเลยพวกเรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ในตอนแรกนะเราลงลิฟต์ลงมาในตอนนี้เรากำลังกลับขึ้นไปฉันว่าน่าจะใกล้ถึงทางออกแล้วแหละ
ฮ่าต่อไปจะไม่เข้าร้านพิซซ่าหรือมาสมัครร้านอะไรพวกนี้สุ่มสี่สุ่มห้าอีกแล้ว
ฉันก็เหมือนกันไม่ปลอดภัยเลยแฮะ
เฮ้ยน่ากลัวเกิน
เอ้ยเดี๋ยวนะ
แต่ว่ามันไปชี้ว่าห้องครัวอยู่ทางนั้นน่ะ
อ๋อเอ๊ะถ้าไปถึงห้องครัวอาจจะออกไปข้างนอกก็ได้นะ
เป็นไปได้นะชิกกี้
แต่ว่าเราต้องผ่านกับดักอะไรกันล่ะเนี่ยนี่มันเครื่องบดหมูหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยบดเรานี่แหละไม่ใช่บดหมูหรอก
เหมือนน่าจะเป็นเครื่องที่เขาใช้บดเพปเปอโรนีจุ๊บปุ๊บ oh my god เอ็นเจเฮ้ย เอ็นเจหายไปวิ่งมาใหม่เลยนะ
ว้าเอ้ยมันวิ่งได้ไหมอ่ะ
เธอต้องวิ่งมาถึงฉันในรวดเดียวเนี่ย
อะฉันมองไม่เห็นน่ะ
เอาใหม่เอาใหม่มาเร็วมาเร็ว
มันยากเกินนะชิกกี้
ฮึบโอ้แจ๋วเลยเอาแหละไปต่อไปต่อ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ย
โอ้ยมันยากกว่าที่คิดจริงด้วยอ่ะเฮ้ยจะว่า ไม่
ตายหมดสามคนเลย
คู่เลย
อะไรไม่ต้องห่วงฉันว่าฉันพอจะจับทางได้แล้ว
นายจับได้แล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วทันทีที่มันขึ้นไปน่ะเราก็วิ่งไปเลยจุ๊บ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 เท่านี้ก็ผ่านแล้ว
โอ้ย
โอเคฉันสามารถผ่านมาได้แล้วเอ็นเจ
ฉันยัง
รอพอขึ้นปุ๊บเธอก็วิ่งเลย
โอ้
ทันแน่นอนเฮ้ยเจ๋งเลยโอเคไปกันต่อไปกันต่อ
ลุ้นสุดๆไปเลย
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นห้องครัวอะไรกันล่ะเนี่ย
อะไรเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนห้องครัวตรงไหนเลยอ่ะ
โอ้มีเศษมนุษย์ร่วงลงมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
ไม่ปลอดภัยที่นี่ไม่ปลอดภัยรีบออกจากที่นี่กันเถอะ
เฮ้ยหวังว่าถ้าเกิดว่ามาเป็นลมมาตรงเนี้ยถ้าตายตรงนี้ก็ต้องไปวิ่งมา
โอ้เอ้ยเอ็นเจ
โอ้อย่างน้อยก็วิ่งแค่ตรงนี้
เอาล่ะฉันจะทำการล่วงหน้าไปก่อนนะเฮ้ย
เข้าใจแล้วไหนๆบอกจะล่วงหน้าไปก่อนไง
ล่วงหน้าไปโลกหน้าน่ะ
ฮึบเอ้ยงั้นฉันจะขอล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะฮึบเฮ้ย
เอาแหละไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ยชึบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ต้องรีบวิ่งสวนขึ้นไปเอ็นเจเฮ้ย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  ระวังเศษหัวร่วงใส่หัวนะเอ็นเจโอ้ไม่นะเอ็นเจ เฮ้ยชึบ ฉันตามเธอไปแล้วเฮ้ยมันยากแฮะ
หวาน
เฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยชึบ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 
ไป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 ต้องมั่นคงมั่นคงก่อนมั่นคงก่อน
ปั้นคงก่อนสิเอ็นเจโอ้ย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 
โอ้ยไหลเป็นน้ำเลยจริง
เฮ้ยฉันโดนหัวคนใครก็ไม่รู้หล่นใส่หัวแล้วสิโอ้ยดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะยากกว่าที่ผ่านมานะ
มันอาจจะดูเหมือนไม่ยากแต่จริงๆแล้วมันยากกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย
นั่นสินะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไปไปไปลุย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 ลุกเหือล่วง
ไอ้การกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นยากแฮะเอ็นเจ
มีวิธีอื่นไหมเนี่ย
น่าจะไม่มีนะอาจจะถึงห้องครัวจริงๆแล้วก็ได้เฮ้ย
โอ้ยจะมาโอ้ย
เฮ้ยเอ็นเจเดี๋ยวเราต้องตั้งสติกันก่อนเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาแหละตั้งสติกันให้ดีทำสมาธิแล้วไปพร้อมกัน พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว3 2 1
3
อ้ยเจ้า เฮ้ย เฮ้ย
ไหนนายบอกเฮ้ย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  โอ้ยอย่าชนฉันอย่าชนฉัน อย่าชนฉันอย่าแบ่งแยกชนฉันอย่าชนฉัน ฮึบเฮ้ย
เฮ้ยเอ็นเจเธอข้ามไปได้แล้วครั้งแรกเลย
ฮึบ เจ๊
เธอทำได้ยังไงก็ได้ เอ๊ะอ้าว มันสามารถขึ้นตรงนี้ได้นะเอ็นเจ
แล้วไม่บอกเราโถเอ้ย
เอ๋เป็นที่พักสินะแต่ว่าถ้าจะกระโดดไปก็ต้องไปทางนี้อยู่ดีอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้
อีกนิดเดียวเองนายทำได้ชิกกี้โอ้โหมาไวมากสุดยอดอย่างนั้นแหละ
ฉันจับทางได้แล้วรอบนี้ชิวๆฉันบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้น เฮ้ยโอ้ยฉันเห็นแล้วฉันลุ้นทุกที
เหนื่อยชะมัดเลยฮะด่านเนี้ย hop on ก็บอกให้กระโดดขึ้นไปแต่ว่าดูไม่ปลอดภัยเลย
แต่ว่านี่มันไม่ใช่กรงขังอย่างนั้นเลย
อย่าไปกลัวเราต้องไปกันเลยเอ็นเจเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ ก็บอกแล้วว่ามันเป็นกรงขังไงชิกกี้โอ้ยระวังข้างล่างตายแง้มๆตายตาย
ตายแน่งานนี้ เดี๋ยวนะเอ็นเจรีบกระโดดออกเร็วเฮ้ยจุ๊บ
ตาย ตายเฮ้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 ยเจ้าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้เป็นห้องสับเนื้ออันนี้ก็เป็นห้องย่างเนื้อหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ ย แล้วทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้เข้าใกล้ทางออกตรงสักนิดเลยอะ
นั่นสินะเฮ้ยจะเบอร์
เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะบอกว่าตรงนี้มีบันไดลิงเอ็นเจปีนขึ้นไปเร็ว
บันไดลิงบันไดลิงฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยจุบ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 
โอ้ฉันมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ยทางนี้มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มีทางปีนขึ้นไปอีกเนี่ย
โอ้ยข้างบนอย่างนี้ยังไม่ถึงทางออกเลย
โอ้มีป้ายบอกว่าทางนี้นะ
ทางนี้ถามจริง
ว่าแต่มันกระโดดถึงจริงหรือเปล่าเนี่ย
ฉันดูเหมือนไม่ใช่นะ
เฮ้ย เอ้ยโอ้ย
โอ้ยถึงเหรอ
เกือบไม่ถึงอะเอ็นเจมาเร็วมาเร็ว
เอ้
เฮ้ยเจ๋งเลยฮะ
ย ฮึบเฮ้ย
เฮ้ยชุบ
อุ้ย
ว้า
โอ้โหเห็นต่อหน้าเลยจิกกี้ กลายเป็นไก่ย่างไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยป่ะปุ๊บป่ะเฮ้ยจ้าโอเคฉันรอดละ
เฮ้ยเอ็นเจเธอเก่งกว่าฉันเหรอเนี่ย
ฉันไปฝึกปืนฝีมือมาแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้นี่เองเอาล่ะรอฉันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันก็ไปถึงแล้วชึบ ชึบชึบ ชึบ
อีกนิดเดียวชิกกี้
ชึบ
เออ
ชึบ ชึบโอ้โห
โอ้ ยรวดเดียวเลยอะสุดยอดโอ้ยทางขึ้น
ใช่แล้วเหมือนว่าถ้ากระโดดรวดเดียวมันจะง่ายกว่านะ
โอ้ยชิกกี้ทางออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางออกยาฮ
ทางออก
ู เฮ้ยถึงแล้วอ๋อเขาบอกให้เราวิ่งกลับบ้านนะเอ็นเจ
วิ่งกลับบ้านเอ๊ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะวิ่งกลับบ้าน
แต่ว่าเราต้องวิ่งเข้าไปในป่าด้วยนะ
แล้วโอ้
เฮ้ย
ไปก็ไปชิกกี้ไปเร็วชิกกี้ชิกกี้เราต้องกลับบ้าน
โอ้ยฉันไปกับเธอฉันวิ่งตามเธออยู่เอ็นเจ
ต้องกลับบ้านฉันต้องกลับบ้านบ้านอยู่ไหนกลับบ้านว้า
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยเฮ้ย
ยพ่อมาดักหน้าบ้านเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่พ่อเราไม่ใช่พ่อเราเฮ้ยต้องวิ่ง
เฮ้ยไม่ใช่พ่อเราเอ็นเจ ไปเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยจะตามตูดทันแล้วเอ็นเจอีกนิดเดียวไปไปเร็วไปเร็วเฮ้ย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 โอ้ my god
เฮ้ยแล้วพวกเรารอดแล้วชิกกี้
นี่เราปลอดภัยแล้วใช่ไหมอะ
ปลอดภัยแล้ว
ยาฮูโอ้ my god
โอ้ ยนั่นมันอะไรกันล่ะเนี่ยเฮ้ยสัญญาเลยว่าต่อไปเนี้ยจะไม่ไปสมัครงานในที่แปลกๆอีกแล้วอ่ะ
ใช่แล้วแหละถ้าเห็นร้านดูไม่ชอบมาพากลเราจะไม่เข้าไปอีกแล้ว
เฮ้ย รอดแล้วพวกเรา
เอาละครับน้องๆถ้าชอบให้พวกเราไปตะลุย obby แบบนี้อีกอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามกันนะครับ
โอ้
แล้วก็ไว้กลับมาเจอพวกเรากันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับผมทุกคน
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายยูฮูเจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกัน